ปัญหาหนึ่งที่มีการพูดถึงกันมาตลอดนะครับเกี่ยวกับการศึกษาของบ้านเราก็คือการที่ผู้เรียนไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือว่าสนใจอะไรพอจะต้องเลือกเรียนในระดับสูงๆก็เลยกลายเป็นว่าเป็นการเลือกตามเพื่อนหรือว่าตามกระแสเราจะไปติดตามเรื่องนี้ในช่วงวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสริยะนะครับดวงดาวครับช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็มีการพูดกันถึงการศึกษาทางเลือกนะครับที่จะมีภาคส่วนต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยในการจัดการศึกษาหน่วยงานต่างๆเขาคิดกับปัญหานี้อย่างไรครับ
ค่ะนอกจากหน่วยงานแล้วก็สถาบันการศึกษาในระบบที่เห็นความสำคัญของปัญหานี้แล้วนะคะกลุ่มการศึกษาทางเลือกที่จัดการเรียนการสอนต่างจากการศึกษาในระบบก็พยายามที่จะตอบโจทย์ปัญหานี้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
มีตัวอย่างหนึ่งค่ะที่น่าสนใจนั่นก็คือโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะคะเริ่มต้นจากการทำโฮมสคูลซึ่งเป็นการที่พ่อแม่นั้นจัดการศึกษาให้กับลูกๆด้วยตัวเองค่ะก่อนที่จะเริ่มขยายการจัดการจนวันนี้นั้นมีเด็กนักเรียนกว่าสองร้อยคนแล้วและด้วยแนวทางการเรียนรู้ที่แตกต่างจากโรงเรียนอื่นๆก็ทำให้เด็กนักเรียนของที่นี่ต่างจากที่อื่นๆด้วยเช่นเดียวกัน
การตรวจร่างกายลิงในฐานะผู้ช่วยสัตวแพทย์ในสวนสัตว์ดุสิตเป็นงานที่อัญชิสาเฉลิมพรพงศ์หรือทะเลได้มาทดลองทำระหว่างการฝึกงานมากว่าสามเดือนแล้วแม้ทะเลจะเพิ่งเรียนจบชั้นม หก แต่เธอก็ไม่ได้เร่งรีบสอบแอดมิชชั่นเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนนักเรียนทั่วไปเพราะโรงเรียนปัญโญทัยที่เธอเรียนมาตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง เป็นโรงเรียนทางเลือกที่มุ่งสอนให้นักเรียนเรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริงซึ่งทำให้นักเรียนม หก รุ่นแรกส่วนใหญ่ที่เพิ่งเรียนจบเลือกที่จะใช้เวลาฝึกงานหนึ่งปี ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกคณะที่จะเรียนต่อในระดับมหาวิทยาลัย สัตวแพทย์บอกว่าเด็กมัธยมส่วนใหญ่ที่จะมาฝึกงานที่นี่มักจะเป็นนักเรียนโรงเรียนนานาชาติที่หวังจะใช้ประสบการณ์ที่ได้ไปเรียนต่อในต่างประเทศ
เหมือนลองใจอะค่ะว่าเขาได้มาทำเพราะว่าการอันนี้คือถือว่าถือเป็นสาขาเฉพาะทางเหมือนกับการเลือกอาชีพตั้งแต่เริ่มเรียนแต่การที่เขารู้ว่าเขาชอบไม่ชอบตั้งแต่ก่อนที่เขาจะไปเรียนเนี่ยก็เป็นอีกแนวทางนึง ซึ่งทำว่าเออเขาจะได้เดินในทางที่ถูกว่าใช่นี่คือสิ่งที่ฉันต้องการ
หน้าที่ดูแลกระต่ายและสัตว์อื่นๆในสวนสัตว์เด็กเป็นงานอีกอย่างที่ทะเลได้เรียนรู้ตลอดเวลาการฝึกงานการทำงานที่นี่ทำให้เธอเชื่อมั่นว่าการเป็นสัตวแพทย์รักษาสัตว์ป่าเป็นงานที่เธอชอบแต่ระบบการสอบแอดมิชชั่นก็กำลังทำให้เธอกังวลเพราะตลอดชีวิตการเรียนของทะเลโรงเรียนไม่เคยจัดการสอบแต่ใช้วิธีเก็บคะแนนจากการทำงานในห้องเรียนและกิจกรรมต่างๆจนทำให้เธอต้องแบ่งเวลาไปหัดทำข้อสอบและเรียนพิเศษเพื่อเข้าใจวิธีทำข้อสอบแอดมิชชั่นเป็นครั้งแรกในชีวิต
ที่ติวนี่ก็คือเหมือนเริ่มเรียนใหม่หมดเลย ตั้งแต่แบบม สี่อะไรอย่างงี้ที่แบบฟิสิกส์คือเรียนมาเหมือนกันแต่ว่าเรียนมาคนละแบบอะไรอย่างงี้ก็เลยเหมือนกับต้องมาแบบเปิดตำรากันใหม่ก็คือยากเหมือนกันแล้วก็ ไม่ไม่ยังไม่แน่ใจอะค่ะว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่าเหมือนที่การศึกษาประเทศไทยจะแบบอย่างเช่นสมมติแบบบางบางมหาลัยจะไม่รับเด็กที่จบม หก ไปแล้ว ซึ่งหนูก็จะเข้าไปไม่ได้
การเรียนการสอนในโรงเรียนปัญโญทัยที่ทะเลเรียนมาตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง มีเป้าหมายให้เด็กๆได้ค้นหาจุดมุ่งหมายในชีวิตของตัวเอง จึงเน้นจัดการเรียนรู้เพื่อให้นักเรียนมีประสบการณ์ที่หลากหลาย และเหมาะกับพัฒนาการในแต่ละวัย เด็กอนุบาลจะใช้เวลากับการเล่นเพื่อสัมผัสธรรมชาติและชีวิตรอบตัว เด็กประถมจะเรียนรู้วิชาการผ่านการลงมือทำ ส่วนเด็กมัธยมจะต้องเรียนรู้โลกความเป็นจริง ผ่านประสบการณ์การทำงานด้วยการฝึกงานทุกปิดเทอม เพราะโรงเรียนเชื่อว่าความรู้จากประสบการณ์จริง จะทำให้นักเรียนค้นพบสิ่งที่ตัวเองสนใจและถนัด ซึ่งมีคุณค่ามากกว่าความรู้ที่ได้มาจากการท่องจำ
จากสิ่งที่เราพยายามทำเนี่ย ในแง่หนึ่งก็คือเขามันทำให้เขามีมุมมองมีโลกทัศน์ที่กว้างไกลในอีกแง่หนึ่งก็คือมันทำให้เขารู้จักค้นหาสามารถหาความรู้ด้วยตัวเอง นะผมว่าอันนี้มันเป็นมันกลายเป็น เป็นพื้นฐานในการที่เขาออกไปเผชิญโลก แล้วคือเราเชื่อว่าถ้าเขา ถ้าเขามีมีมุมมองที่กว้างกว้างขวางไม่คับแคบนะฮะแล้วเขามีความสามารถที่จะหาความรู้เนี่ยถึงแม้ว่าความรู้ของเขาอาจจะต่างจากคนอื่นเขาก็จะสามารถที่จะค้นหาได้ว่า ความรู้นั้นคืออะไรและเขาก็สามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่านั่นคือสิ่งที่เขาชอบหรือเปล่า
แม้ว่าทั้งผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียนอย่างทะเลจะเชื่อมั่นว่าการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่ไม่เน้นการท่องจำจะทำให้นักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ในการใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ แต่ก็ยังกังวลกับการเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา ที่วิธีการคัดเลือกเด็กเข้าเรียนต่อส่วนใหญ่ ยังคงต้องขึ้นอยู่กับคะแนนจากการสอบ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับนักเรียนจากโรงเรียนแห่งนี้ ที่เรียนรู้จากประสบการณ์จริงมากกว่าการท่องจำตัวหนังสือในตำรา
เมื่อการศึกษาของบ้านเราจัดการเรียนการสอนรวมทั้งประเมินผลเหมือนกันทั้งระบบก็ไม่น่าแปลกนะคะที่ผู้เรียนนั้นจะคิดและก็แข่งขันไปในทิศทางเดียวกันค่ะการปฏิรูปการศึกษารอบสองที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้จึงมีแนวคิดนะคะที่จะทำให้ระบบการศึกษามีความยืดหยุ่นมากขึ้นโดยไม่ยึดในมาตรฐานตายตัวเหมือนที่ผ่านมานักวิชาการด้านการศึกษามองว่าถ้าทำได้นั้นก็จะเป็นการส่งเสริมแนวทางการศึกษาที่แตกต่างซึ่งจะเปิดโอกาสให้เด็กๆได้เรียนรู้ในรูปแบบที่เหมาะสมกับชีวิตสภาพปัญหาและความต้องการของตัวเองมากขึ้นค่ะ
แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ทำง่ายนะ ทำยากมากแต่ต้องต้องต้องผลักดันในเชิงนโยบายกับตัวยุทธศาสตร์ซึ่งขณะนี้ผมคิดว่าทางการเมืองเห็นด้วย เห็นด้วยเพราะฉะนั้นในในในขณะนี้นะครับก็มีความเคลื่อนไหวของ นักการศึกษาโดยเฉพาะในกลุ่มทางเลือกเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะ นะครับเพราะฉะนั้นในหลายพื้นที่ที่เขาทำเรื่องดีๆนะครับเขาจัดการการศึกษาได้ดีเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้มันเป็นเครือข่ายเกิดขึ้น
ยังเป็นสิ่งที่ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าการปฏิรูปการศึกษารอบใหม่นั้นจะช่วยแก้ปัญหาการจัดการศึกษาของไทยและจะไปได้กว่าการไกลกว่าการปฏิรูปรอบแรกเมื่อกว่า สิบ ปีที่แล้วมากแค่ไหนค่ะโดยเฉพาะการยอมรับในรูปแบบของการจัดการเรียนการสอนของระบบการศึกษาทางเลือก
ครับขอบคุณครับคุณดวงดาวครับ